ค่ะวันนี้ช่องตลับเพชรนะคะ ก็จะมา unbox ผ้าพันคอพี่เอก HRK นะคะ ทุกคนที่แบบว่าเคยดูพี่เอกใช่ไหมก็จะรู้ว่าแบบเกนเน่เคยเป็นสปอนเซอร์ให้ใช่ไหมคะ แต่ว่าล่าสุดพี่เอกเขาเป็นหุ้นส่วนของเกนเน่แล้ว แล้วตอนนี้กำลังมีคอลเลกชันผ้าพันคอนะคะ ออกมาสามแบบสามลาย แล้วก็มีการ์ดให้สะสมด้วย แต่ว่า มันก็จะมีแบบเป็นคนละรสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยคือแบบเห็นสามลายใช่ไหม เดี๋ยวจะแบบแปะให้ดูว่ามันมีลายไหนบ้างใช่ปะ แล้วก็แบบว่าลายที่เราชอบก็เป็นรสที่เรากินพอดีเลย มันก็เป็นแบบกล่องละร้อยเก้าเก้านะคะ ก็จะได้ขนมด้วยแล้วก็ได้ผ้าพันคอด้วย เพราะว่าตอนนี้ชีวิตเรามีสองร้อยเราให้พี่เอกหมดเลย ของแบบคอลเลกชันนี้นะคะ ก็จะมีจำหน่ายแค่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น เราก็เลยกดสั่งแบบว่า สั่ง Delivery เลยทันที แล้วพอกดดูแม่งเหลือแค่สองชิ้น แล้วก็เลยกดสั่งไปเลย จริงๆให้มาส่งหกโมงครึ่ง แต่ว่าแบบถ้าเขาไม่สะดวกก็ส่งได้เลยจ้า เดี๋ยวให้คุณตารับให้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปกลับไปแกะกันนะคะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วเรามาเหนื่อยมากเลย ตอนนี้ของพี่เอกมาส่งแล้วเห็นไหมดูสิ ว้ายตื่นเต้นจังเลย เรามีสองร้อยแล้วให้พี่เอกหมดเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เรารักขนาดไหนคิดดู อันนี้ก็จะเป็นแบบ ได้ขนมด้วยนะคะ เกนเน่รสช็อกโกแลตชิพอัลมอนด์แล้วก็เป็นผ้าพันคอพี่ นี่ทุกคนเราก็ถึงเวลาจะมาแกะกล่องเลยโอ้ไม่อยากแกะเลยอะ แกะทางนี้ได้ไหมให้มันสวยๆ อันนี้มันต้องฉีกออกเลยอ่ะ นี่ไง ได้อยู่เปล่าได้อยู่ ได้อยู่นี่ไงแกะทั้งตูดมันกล่องจะได้ไม่พัง อ่าหรือเปล่า นี่พอแกะออกมาอุ้ยอะไรเนี่ย นี่ก็จะมีขนมเกเน่ เกเน่เกเน่เกเน่รสช็อกโกแลตชิพ อัลมอนด์นะคะ อันนี้ก็จะมีมาให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนะคะ สีสวยมากเลยห่อแบบว่าเป็นมันๆอย่างนี้ ไหนการ์ดเอ่ย ในมือเนี่ยไม่มีหรอหรือยังไง ยังไงยังไง ยังไงยังไง นี่ทำไมคะพี่เอก ดึง ดึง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  นี่การ นี่น่ารักมากเลย น่ารักจังเลย นี่นะตอนเรากดที่เซเว่นมันเหลือแค่สองชิ้นเลยรีบแบบรีบ ว้าว H นี่อันนี้จะมีหน้าพี่เอกก่อนแล้วก็เป็น H R K เห็นไหมทุกคน แล้วก็เป็นหน้าพี่เอกส่วนด้านนี้ ท่านทาน นี่เป็นคำว่า H นะ K แล้วก็มีนกอ้วนหลากสี แล้วก็มีเกนนี่เกนนี่ โอ้ก็มีพี่เอก น่ารักจังเลยแล้วเนื้อผ้าคือแบบว่านิ่มมากทุกคนมีพู่ด้วยนะเนี่ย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  ใส่ยังไงดีเนาะ ใส่กับเสื้อโดรีทูดีไหมที่เรา พันยังไงเขาพันยังไงกันนะทุกคน นี่เราก็ใส่ปึ๊บ หน้ามีเอก อืมเอาหน้ามีเอกมาอย่างนี้ แล้วแล้วก็ปิดปากไปเลย อืม ฮ่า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  ดีใจจัง ติดคอ ดีใจที่สุดในโลกเลย อืมมีให้เลือกสามสีนะทุกคนแต่นี่คือแบบเป็นลายที่เราเห็นแล้วเราชอบที่สุด แล้วก็เป็นรสที่เราชอบพอดีด้วยโคตรสุดยอด ดวงเราสมพงษ์กับพี่เอกที่สุดในโลก แต่งค่ะ นี่และนี่ก็คือคอลเลกชันพี่เอก คือแบบเรารักมากจนไม่กล้าออกมาใช้เลยอะเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างเดียว มุงเง
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ